สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 29 พฤษภาคม คุณได้ 2 ดาบ ส่วนเขาได้ Judgment กลับหัวนะคะ วันนี้คุณมังกรมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะ อาจจะยากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ก็ไม่ว่าจะตัดสินใจทางไหนอาจจะต้องเสียประโยชน์นะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากนิดนึง แฟนคุณ Judgment กลับหัววันนี้ไม่ค่อยดีนะเขาเนี่ยอาจจะมีความไม่สบายใจค่ะ เรื่องส่วนตัวแบบรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คือยังทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ แล้วก็คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย มีไพ่ Choose a New Direction ขึ้นมาแนะนำนะคะจักรวาลบอกว่าลองหาวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับปัญหาค่ะ จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการปรับความคิดนั่นเองนะคะ ลองปรับที่ความคิดก่อนนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น มีไพ่ Worth Waiting for ด้วย เมื่อคุณแก้ไขปัญหาได้แล้ว ตัดสินใจได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างจะดีอย่างแน่นอนค่ะ คนโสดสนิทวันนี้พักเรื่องความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะ เรื่องส่วนตัวเนี่ยน่าจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขก่อนค่ะ